ถ่ายคลิปปุ๊บซ้ายขวาเลยเนาะ
โอ้
ทีโน้นไม่ตีกัน
เปลี่ยนยี่สิบ
โอ้ยเหี้ย มันดักใช่เลย
เอา
ซ้ายตรง
น่ะ ตีทำไมวะน่ะ
อืม เกลียดที่ผ่านไม่น่าโดนคาแล้วนี่
แตกไม่ไม่แตก เอา
สถาน สถานที่น่าน่าจะทด
ฮะ วัดท่าตาล
วัดจากทาง
วัดท่าช้าง
บ้านผม
อ๋อ
ซ้ายทีขวาทีเลยตีอะ
เนี่ย
วัดไหน เออ
วัดจากทาง
เออ อ๋อ
อยู่ต้นพรรษาสามต้น
เอาตีให้ตาย
เข้าดีเลยทีนี้
กำลังมาเลย
ก็ได้มาห้าใบแล้ว พี่บอย
แกนเอาสองแต้ม
เข้ามาพี่เข้ามา
ถ้าลากแกนมาก็ลูกบนเนี่ย เออ ได้เปลี่ยน
เปลี่ยน
เฮ้ยตีรับหนึ่งมั้ง
สี่ครับหนึ่ง สามสอง
อือหือ
เฮ้ยนี่คนเดียว
โอ้เดียว เนี่ย ไอ้เหี้ย สองคะแนน
เกี่ยวอะ
เปลี่ยน บน อือหือน่าเกลียดยังจะโดนอีกอ่ะ มันจะโดดข้ามมาโดนลูกโดนลูกข่าวบนนะ
มันไม่ได้หาข้างเลย
อือหือ
มันเป็นตรงนี่
เปลี่ยน สวยเฮ้ย เบี้ยวไปหน่อยบิด สวย ตี
เปลี่ยน
ตี
เปลี่ยนเปลี่ยน
ตีรับสี่
เออวะ
สี่
เอาลูกไปวางไว้ป่ะเนี่ย
เรียบร้อยไอ้ ได้สามเต็ม สี่ไม่ได้ ได้สามเต็ม โอเค
สามแต้ม
อ่า